ห้าวันนับถอยหลังไทม์ไลน์ระทึกม้า อรนภาก่อนเป็นข่าวฉาว เรียกได้ว่าภายหลังจากที่ทนายตั้มสิทธาเขาออกมาเปิดเผยว่ามีดาราชายช่องน้อยสีถูกนักแสดงรุ่นใหญ่ลายคามตบและเข้าแจ้งความที่ประเทศเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็พุ่งเป้ามาที่คุณม้า อรนภาแต่ว่าจริงเท็จอย่างไรก็ว่าไปตามกระบวนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่นะส่วนลำดับเวลาย้อนหลังห้าวันก่อนเกิดเหตุก็พบว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณม้า อรนภาเนี่ยเขากินเมนูปูจริงๆซึ่งหลายคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเหตุให้เกิดเหตุตบนักแสดงช่องน้อยสีก็เป็นได้ ส่วนห้าวันที่แล้วก็คือวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนคุณม้าเธอได้โพสต์ที่สนามบินสุวรรณภูมิว่าไปพักกบาลไปทำสวยห้าวันที่ผาทัชดาวที่กรุงโซลเมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเธอก็โพสต์ว่ามาเกาหลีเนี่ยกินมื้อแรกนู่นนี่นั่นไปไหว้พระขอพรโพสต์ activity ต่างๆแต่แต่แต่วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณมาร์คเขาก็ได้โพสต์ว่าเขาเนี่ยไปทานร้านปูในตำนานซึ่งเชื่อว่าวันนี้แหละน่าจะเกิดเหตุเพราะชวนดาราช่องน้อยสีแต่ไม่ยอมไปจนเกิดเหตุตามข่าวแต่จริงเท็จแค่ไหนนะคะเราก็ต้องรอให้คุณม้านะคะหรือว่าดาราช่องน้อยสีเนี่ยเขาออกมาพูดนะเราจะไปฟันธงฟันธงไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวยังไม่ออกมาเคลียร์ข่าวเพราะฉะนั้นจะโพสต์จะพิมพ์อะไรก็ต้องนึกถึงเงินในกระเป๋าไว้ด้วยเด้อ